นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มออก
มาใครอะ
ดิฉันมาขอพบคุณหญิงพรรณรายค่ะ
ใช่ตามมา
แต่สิ่ง
หม่อมแม่ดูสิคะยิงถ่ายรูปสวยไหมอ่ะ นี่ขนาดใช้เป็น10แอปแล้วนะคะเนี่ยยังไม่สวยเลยอะหม่อมแม่
สวยค่ะลูก
ไม่สวยอ่ะ ไม่สวยหม่อมแม่พาไปเกาหลีนะคะ
โอเคค่ะลูก
ค่ะ
นางละม่อมนั่นแกพาใครมาฮะ
ดิฉันพจมานพินิจนันนันนัน
พจมาน
พี่โพธมอน
Beauty and all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this.
One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand.
ถั่วไหมครับถั่วไหมครับถั่วไหมครับเพิ่งต้มมาร้อนๆเลยครับถั่วไหมถั่วไหมครับผลไม้ด้วยเพิ่งปอกมาเลยนะครับ ถั่วไหมครับอ้าวอ้าว อะไรเนี่ย
All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.
ดอกไม้สวยๆไหมครับ ซื้อให้แฟนครับซื้อให้แฟนวันนี้วันดีครับซื้อให้แฟนครับเอาไหมครับน้องไม่เอาอีกแล้ว
I love you for 1,000 more.
ถุงยางไหมพี่ถุงยางไหมพี่ส่งถุงสุดท้ายแล้วครับปลอดภัยแน่นอนครับของแท้ครับพี่
โรคจิตหรือเปล่าไปพจมาน
อ้าว ไม่เอาเหรออย่างนี้เสร็จกู
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ใช่ แม่รับไม่ได้นะ ที่ลูกมาสนิทสนมกับนางพจมานอ่ะ
หญิงขอคัดค้านทุกคนค่ะหม่อมแม่
ชายจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่แม่เลือกให้เท่านั้น
ไม่นะ พี่ชายไปอย่ารักพี่ชายนะคะ
เป็นของคนอื่นท่องเอาไว้
ขอโทษนะมายาพี่รักพจมานคนเดียว
เอาไม่นะพี่ชายพี่ชาย
ข้างเตียงของที่คอยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่คอยยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
พจมาน ผมรักคุณคนเดียวนะ แต่งงานกับผมนะครับ
โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านทรายทอง
อีนางลำยองมึงนะมึงนั่งมั่วผู้ชายอยู่ได้แถมกินเหล้าต่อหน้าลูกไม่รู้จักละอายบ้างเลยหรือไงฮะ
อะไรอะแม่
ยังจะมาเถียงกูอีกมันแม่ถ้ากูรู้ว่าเป็นแบบนี้กูไม่เข้ายัดปากมึงตั้งแต่เด็กแล้ววันไปกับยายลูก
แม่จะพายวันไปไหนอะ
เฮ้ยมันเรื่องของกูมึงไม่ต้องมายุ่งไปพ้นจากนรกตรงนี้ไง พวกมึงก็เหมือนกันวันๆไม่รู้จักทำการทำงานเล่นแต่ไพ่เนี่ย
เลิกจริงนี่ไม่ต้องไปสนใจแม่ฉันหรอกนะเล่นกันต่อไปเลย
หน้าตาก็ดีทำไมเป็นอย่างนี้ฉันบอกตรงๆว่าเสียดายไม่น่างมงายหลงผิดไม่รู้ ชั่วดี หน้าตาก็ดีแต่ใจเธอมันเสียขยะคงเต็มล้นในใจ จะตักจะเตือนก็คงจะสายเกินไป อาจเพราะเป็นเวรเป็นกรรม อาจเพราะเป็นเวรเป็นกรรม